สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบไอเดียธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ อันหนึงมาคุยกันครับ คือมันเกิดจากประสบการณ์ตรงเลยนะฮะ กว่า 16 ปีของอมงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์ ที่ท่านให้คำปรึกษาเรื่องชีวิตครอบครัว การค้าขาย แล้วก็มักจะเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองการตลาดในบ้านอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ คือมันไม่ใช่ไอเดียที่แบบคิดขึ้นมาเฉยๆนะคะ แต่มาจาก pain point จริง ๆ ที่อมงกุฎท่านเจอเองในงานให้คำปรึกษา แล้วท่านก็อยากจะลองแชร์ไอเดียนี้ดูเผื่อจะเป็นทางออกหรือว่าช่วยคนที่กำลังมองหาโอกาส ในยุคที่แบบเศรษฐกิจมันก็อย่างที่เห็นนะคะ ผันผวนมากๆ
ครับไอเดียที่ว่าเนี่ยชื่อเก๋ๆว่า Perfect Seat แต่ว่าชื่อที่เขาใช้ present จริง ๆ ออกจะยิ่งใหญ่กว่านิดนึง The Moment Architect ฟังดูเท่ดีนะครับ แปลไทยก็คงสถาปนิกผู้ออกแบบช่วงเวลาพิเศษอะไรทำนองนั้น วันนี้เราจะมาลองแกะดูกันว่า เอ๊ะมันคืออะไรมีอะไรน่าสนบ้าง คุยกันสบายๆนะครับ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง ภาษาบ้านๆเข้าใจง่าย ๆ กันไปเลย เอาละมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ปกติไอเดียธุรกิจดีๆ เนี่ยมันต้องเริ่มจากแก้ปัญหาอะไรสักอย่างถูกไหมครับ แล้วไอเดียนี้ล่ะ มันเข้ามาช่วยแก้เรื่องปวดหัวอะไรให้เราได้บ้างครับ
ปัญหาที่ไอเดียนี้เล็งเป้าเลยนะคะ ก็คือความปวดหัวของการวางแผนเดทในฝันนั่นแหละค่ะ หรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆ ฟังดูเหมือนจะสนุกนะคะ แต่พอเอาเข้าจริง โอ้โห เรื่องจุกจิกกวนใจนี่เพียบเลย
โอ้ย อันนี้นึกภาพออกเลยครับ แค่คิดว่าจะชวนแฟนไปดินเนอร์ร้านไหนดี เปิดแอปหาร้าน รีวิวก็เยอะ เลือกไม่ถูก พอตกลงร้านนี้ อ้าว คิวเต็ม คือมันวุ่นวายตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะเนี่ย
นั่นแหละค่ะ คือปัญหาแรกเลย ภาระในการวางแผน มันไม่ใช่แค่หาร้านนะ แต่มันคือการต้องมานั่งเปรียบเทียบ ดูบรรยากาศ เช็ครีวิว จองคิว บางทีต้องดูหลายแอปหลายเว็บมาก จนมันกลายเป็นเหมือนงานชิ้นหนึ่งไปเลย เครียดค่ะ แทนที่จะตื่นเต้น แล้วที่เจ็บใจสุดๆเลยนะ คือความเสี่ยงรีวิวไม่ตรงปก อันเนี้ยคลาสสิกมาก ในรูปนี่แบบแสงสวยจังบรรยากาศโรแมนติกสุดๆ พอไปถึงจริง อ้าว โต๊ะติดทางเดิน คนเดินไปมาเสียงดัง หรือบริการไม่เหมือนที่อ่านมาเลย โมเมนต์ดีๆ ที่วาดฝันไว้คือหายวับไปเลยค่ะ
จริงครับ ผมเคยเจอแบบอยากได้มุมส่วนตัวหน่อย พอไปถึงร้านบอกเออวันนี้คนเยอะค่ะ นั่งตรงนี้แทนได้ไหมคะ จบเลย บรรยากาศที่คิดไว้พังหมด
ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น มันยังมีเรื่องเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีก เช่น อยู่ๆโต๊ะที่จองไว้หลุด ร้านปิดกระทันหัน หรือที่แย่กว่านั้นคือ แพ้อาหารบางอย่างที่เราไม่ได้แจ้งไว้ หรือร้านไม่ได้ถาม หรือแม้แต่แผนเซอร์ไพรส์ที่อุตส่าห์เตรียมมา ดันมีอะไรผิดพลาดนิดเดียว กลายเป็นfail ไปเลยก็มี
อารมณ์แบบเตรียมดอกไม้ไปซ่อนไว้ แต่พนักงานดันหยิบผิดช่อ หรือวงดนตรีเล่นผิดเพลงอะไรแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือบางทีก็เป็นการพลาด detail เล็กๆ น้อยๆ ที่จริง ๆ มันสำคัญนะ เช่น ตกลงกับร้านไว้แล้วว่าเออขอเปิดเพลงนี้นะ พอถึงเวลาพนักงานลืม หรือขอเครื่องดื่มพิเศษให้แฟนแต่ดันลืมเตรียมให้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ เรื่องเล็กๆ พวกเนี้ยบางทีมันก็บั่นทอนความรู้สึกได้เหมือนกันนะคะ
สรุปคือคนวางแผนก็เหนื่อยฟรี กดดัน เสียเวลาเสียเงินอีก สุดท้ายอาจจะรู้สึกว่า เฮ้อ ไม่น่าเหนื่อยขนาดนี้เลย สู้ไปกินร้านง่าย ๆ เหมือนเดิมดีกว่า กลายเป็นแบบนั้นไปเลย
ใช่ค่ะ มันบั่นทอนความตั้งใจดีๆ ไปหมดเลย เนี่ยแหละค่ะคือปัญหาที่ The Moment Architect เขาอยากจะเข้ามาแก้ตรงนี้
โอเค ปัญหาชัดเจนมากครับ ฟังแล้วก็อินตามเลย งั้นมาดูทางออกที่เขาเสนอหน่อย The Moment Architect เขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่แค่คนรับจองโต๊ะธรรมดา แต่เป็นสถาปนิกเลยนะ มันต่างกันยังไงครับเนี่ย
ความต่างอยู่ตรงที่เขาเป็นบริการแบบครบวงจรค่ะ หรือ one stop service นั่นแหละ คือไม่ใช่แค่จอง แต่เขาออกแบบและควบคุมประสบการณ์ทั้งหมดให้เลย เขามีกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เริ่มจาก 1. รับฟังและทำความเข้าใจ consultation ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยค่ะ ทีมงานจะคุยกับลูกค้าละเอียดมากๆเลยว่า เดทนี้เป้าหมายคืออะไร ง้อแฟนเหรอ ขอแต่งงาน หรือฉลองครบรอบหรือแค่เดทแรก แล้วสไตล์คู่รักเป็นแบบไหน ชอบหรูๆชอบอบอุ่น หรือชอบตื่นเต้น งบประมาณเท่าไหร่ มีข้อจำกัดอะไรไหม อย่างแพ้อาหารไม่กินเนื้อ หรืออยากพาน้องหมาน้องแมวไปด้วยหรือเปล่า
โห ลงรายละเอียดขนาดนี้เลย เหมือนหมอซักประวัติคนไข้เลยนะครับเนี่ย
ก็เพื่อให้เข้าใจลูกค้าจริง ๆ ค่ะ พอได้ข้อมูลครบแล้วก็จะไปขั้นตอนที่ 2 2. ออกแบบและคัดสรร Curation and Design ตรงนี้ทีมงานจะใช้ฐานข้อมูล partner ที่เขาคัดมาแล้วอย่างดีนะคะ เขาเรียกว่า vetted network มีทั้งร้านอาหารสถานที่บริการต่างๆ แล้วเอามาออกแบบเป็นพิมพ์เขียวของเดทหรือ Date Blueprint ที่เหมาะกับคู่นี้โดยเฉพาะเลย ไม่ใช่แค่หยิบจาก list ร้านอาหารทั่วไป
อีกคำว่า vetted network นี่น่าสนใจ หมายความว่าเขารับประกันคุณภาพ partner พวกนี้ได้ระดับหนึ่งเลยใช่ไหมครับ เราต้องไม่ต้องไปวัดดวงเอง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือจุดแข็งเขาเลย ลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเจอร้านไม่ตรงปกหรือบริการไม่ดี เพราะเขาคัดมาให้แล้ว พอได้แบบแล้วก็มาถึง 3 จัดการและประสานงาน coordination and execution อันนี้คือลงมือทำจริงตามแผนเลยค่ะ จองโต๊ะตรงมุมที่ดีที่สุด สั่งอาหารพิเศษ จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ตามที่คุยกัน ดอกไม้ เค้ก นักดนตรี ช่างภาพ หรือแม้กระทั่งจองรถรับส่ง แล้วก็ประสานงานกับทุกฝ่ายให้เป๊ะที่สุดค่ะ
เหมือนมี production manager ส่วนตัวเลยนะเนี่ย ดูแลทุกอย่าง
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ และสุดท้าย 4 ยืนยันและส่งมอบ confirmation เนี่ย delivery ขั้นตอนนี้คือลูกค้าจะได้รับ itinerary หรือว่าแผนการทั้งหมด ทุกอย่าง confirm เรียบร้อย หน้าที่ของลูกค้าคือแค่แต่งตัวสวยๆ หล่อๆ พาคนรักไป แล้วก็ enjoy กับ moment พิเศษแค่นั้นเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเหมือนฝันเลยนะ คือเราจ่ายเงินเราก็จบที่เหลือมีมืออาชีพจัดการให้หมด ลดความเครียดไปได้แบบ 99%เลยมั้งเนี่ย แต่บริการแบบนี้มันต้องแพงมากแน่ ๆ เลยหรือเปล่าครับ เขามีตัวเลือกให้ไหม
เขาก็เข้าใจจุดนี้ค่ะ เลยมีเป็นแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายเหมือนกัน ตามความต้องการแล้วก็งบประมาณเลยนะคะ เช่น The First Date อันนี้สำหรับเดทแรก อยากสร้างความประทับใจ ก็จะเน้นร้านบรรยากาศดีๆ ไม่เกร็งเกินไป เดินทางสะดวก อาจจะมีกิจกรรมเบาๆ ให้ทำร่วมกันนิดหน่อย The Reconciliation แพ็กเกจนี้จะละเอียดอ่อนหน่อยสำหรับคนอยากไปง้อแฟน คืนดีกัน ก็จะเน้นความเป็นส่วนตัว บรรยากาศอบอุ่น ให้ได้พูดคุยกัน อาจจะมีกิมมิคเล็ก ๆ อย่างของแทนใจหรือการ์ดที่ช่วยสื่อความรู้สึกดีๆ
อันนี้น่าสนใจนะ การง้อคืนดีเนี่ยมันต้องใช้ความเข้าใจสูงมากเลย การที่ไอเดียนี้มาจากอมงกุฎที่มีประสบการณ์เรื่องความสัมพันธ์โดยตรงอยู่แล้ว มันน่าจะทำให้เขาออกแบบแพ็กเกจนี้ได้ตรงจุดกว่าคนอื่นหรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากค่ะ ประสบการณ์ของอมงกุฎก็น่าจะทำให้เข้าใจ Dynamics ของคู่รักในสถานการณ์แบบนี้ได้ดีจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร ซึ่งก็น่าจะสะท้อนในการออกแบบแพ็กเกจนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ นอกเหนือนี้ก็มีแบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยอย่าง The Anniversary Honeymoon อันนี้ก็จะจัดเต็มหรูหราขึ้น อาจจะมีรถลิมูซีน ดินเนอร์ส่วนตัวมีช่างภาพหรือตกแต่งห้องพักให้พิเศษไปเลย และที่สุดของที่สุดก็คือ The Proposal อันเนี้ยแทบจะเป็นงานอีเวนต์ย่อมๆเลยค่ะ เขาจะช่วยออกแบบโมเมนต์ขอแต่งงานในฝัน ตั้งแต่เลือกสถานที่ไม่ว่าจะเป็น rooftop ริมหาด หรือเหมาโรงหนังส่วนตัวไปจนถึงช่วยคิดสคริปต์เลยก็ว่าได้
โอ้โห มีถึงขนาดออกแบบสคริปต์ให้ด้วย สุดยอด แต่ถ้าเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเวอร์วังอลังการขนาดนั้นล่ะครับ มีอะไรที่มันยืดหยุ่นกว่านี้ไหม
มีค่ะ นอกจากแพ็กเกจหลักๆ แล้วเนี่ยเขายังมีบริการเสริมหรือ add-ons ให้เลือกผสมผสานได้อีกเพียบเลย อันนี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การออกแบบเฉพาะบุคคลมาก ๆ ที่เขาเน้นย้ำเลยนะคะ หรือ hyper personalization เช่น จัดหาสถานที่หรือกิจกรรมที่เป็น pet friendly สำหรับคู่ที่อยากพาน้องหมาน้องแมวไปด้วย หรือว่าจ้างช่างภาพช่างวิดีโอส่วนตัวให้ จองตั๋วดูโชว์ ดูคอนเสิร์ต หรือจะจัดเวิร์กช็อปส่วนตัวให้ทำกิจกรรมสนุกๆ ด้วยกันอย่างปั้นเซรามิก จัดดอกไม้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งหานักดนตรีสด มาเล่นเพลงโปรดให้ฟังอาจจะเป็นไวโอลินแซกโซโฟนอะไรแบบนี้ค่ะ
โห มัน customize ได้เยอะมากจริง ๆ นะเนี่ย เหมือนต่อเลโก้เลย อยากได้อะไรเพิ่มก็หยิบมาใส่ได้ แล้วโมเดลธุรกิจแบบนี้ล่ะครับ เขาทำเงินจากตรงไหนบ้าง มันดูเหมือนต้องลงทุนลงแรงเยอะมากเลยนะ
หลักๆ เลยนะคะ เขามีช่องทางรายได้อยู่ 3 ทางค่ะ ตามข้อมูลที่ได้มานะ 1 ก็คือค่าบริการวางแผน planning fee อันนี้ตรงไปตรงมาเลย คิดค่าบริการตามความซับซ้อนของงาน หรือตามราคาแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกไป 2. คือค่าคอมมิชชั่นจากพันธมิตร Partner Commission เวลาที่เขาส่งลูกค้าไปใช้บริการร้านค้า โรงแรม หรือบริการต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายของเขา เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจาก partner เหล่านั้น เป็นลักษณะ win-win ค่ะ partner ก็ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพไป 3 ก็คือส่วนต่างราคา markup on services สำหรับบริการเสริมบางอย่างที่เขาจัดหามาให้ เช่น จ้างนักดนตรี ช่างภาพ เขาก็อาจจะมีการบวกกำไรเพิ่มเข้าไปเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจบริการนะคะ
แต่การได้ commission จาก partner เนี่ยมันจะทำให้เกิดการชี้นำหรือว่าเลือกแนะนำแต่ partner ที่ให้คอมเยอะๆ หรือเปล่าครับ มันมีโอกาสเกิด conflict of interest ไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จุดนี้ก็เป็นความท้าทายที่ธุรกิจลักษณะนี้ต้องบริหารจัดการให้ดีเลย ความน่าเชื่อถือมันก็อยู่ที่การรักษามาตรฐาน vetted network ที่เราคุยกันไปนั่นแหละค่ะ คือต้องมั่นใจว่าทุก partner ที่แนะนำเนี่ยมีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่เลือกเพราะคอมมิชชั่นอย่างเดียว ซึ่งถ้าเขาทำตรงนี้ได้ดี ลูกค้าก็จะเชื่อใจและยอมจ่ายค่า planning fee อยู่แล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคอมมิชชั่นจนเสียความเป็นกลางไปอะนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นอะไรคือจุดแข็ง หรือว่าข้อได้เปรียบจริง ๆ ที่ทำให้ The Moment Architects น่าจะไปรอดในตลาดได้ครับ
มีหลายข้อเลยค่ะที่น่าสนใจ อย่างแรกคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง niche expertise การที่เขาโฟกัสที่โมเมนต์โรแมนติกอย่างเดียวเลยทำให้เข้าใจความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้ได้ลึกซึ้งกว่าพวกแพลตฟอร์มจองทั่วไปหรือ concierge ของโรงแรมที่อาจจะให้บริการกว้างๆกว่า 2 คือเครือข่ายพันธมิตรที่คัดกรองแล้ว curated network อย่างที่คุยกันไป อันนี้ช่วยลดความเสี่ยงให้ลูกค้าได้เยอะมาก เหมือนมีคนสกรีนของดีมาให้แล้วไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง 3 คือการบริการที่ออกแบบเฉพาะบุคคล hyper personalization ในยุคที่คนโหยหาความ unique นะคะ การสร้างเดทที่ไม่เหมือนใคร มันทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษจริง ๆ ว่า เฮ้ย นี่คือเดทของเราไม่ใช่แพ็กเกจสำเร็จรูปทั่วไป และ 4 คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาทีมงานเขาพร้อมเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ทันที ลูกค้าไม่ต้องมานั่งหัวเสียเอง ซึ่งจุดนี้แหละค่ะ ที่อาจจะมาจากประสบการณ์ตรงของอมงกุฎเลยที่ท่านเห็นปัญหาหรือวิกฤตต่างๆ มาเยอะทำให้เข้าใจความสำคัญของการมีแผนสำรอง แล้วก็ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
เออ จริงด้วย การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่แหละ คือมูลค่าเพิ่มที่มันจับต้องยากแต่สำคัญสุดๆ เลยนะ มันคือการซื้อความสบายใจ ซึ่งหลายคนยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อสิ่งนี้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยน uncertainty ให้เป็น certainty ในระดับหนึ่งเลย
ๆ แล้วถ้ามองในภาพรวมล่ะครับ ตลาดสำหรับธุรกิจแบบเนี้ยมันใหญ่แค่ไหน มีโอกาสเติบโตจริงเหรอ
โอกาสมีแน่นอนค่ะ เพราะมันสอดคล้องกับเทรนด์ใหญ่ที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจเชิงประสบการณ์ experience economy คือคนยุคนี้โดยเฉพาะกลุ่ม Millennials กับ Gen Z เนี่ยเขาเต็มใจจ่ายเงินเพื่อประสบการณ์ หรือความทรงจำมากกว่าการซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ ๆ เหมือนคนรุ่นก่อนๆแล้วนะคะ การสร้าง moment ที่น่าจดจำมันตอบโจทย์ตรงนี้แบบเป๊ะๆเลย
จริงฮะ เดี๋ยวนี้เห็นคนโพสต์รูปไปเที่ยวไปทำกิจกรรมมากกว่าโพสต์รูปซื้อของใหม่ๆเยอะเลยจริง ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนถ้ามองในมุมของการระดมทุน ซึ่งอาจจะเป็นก้าวต่อไปของไอเดียธุรกิจนี้นะคะ เงินที่ได้มาก็น่าจะเอาไปใช้พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ใช้ง่าย สวยงาม พัฒนาระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์หรือ CRM ที่เราเรียกกันง่าย ๆ นะคะ ก็คือเครื่องมือเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างละเอียด เพื่อให้บริการครั้งต่อไปได้ตรงใจยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้สร้างทีมทำการตลาดออนไลน์ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่น ผ่าน IG TikTok ที่เน้นภาพสวยๆ สร้างแรงบันดาลใจ และที่สำคัญคือขยายเครือข่าย partner ให้ครบกลุ่มมากขึ้นไปอีกค่ะ
สรุปแล้ว The Moment Architect เนี่ยไม่ได้ขายแค่ดินเนอร์หรู ไม่ได้ขายแค่การจองโต๊ะ แต่ขายความทรงจำที่ออกแบบได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่จับใจคนได้ง่าย และก็ดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่มาจากความเข้าใจปัญหาจริง ๆ ของอมงกุฎหนวดดวงขุมทรัพย์เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการแปลงปัญหาที่ท่านพบเจอในการให้คำปรึกษาทั้งเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การสื่อสารในครอบครัว มาสู่ solution ทางธุรกิจที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่ฟังแล้วแบบว่า เอ้ย ไอเดียนี้น่าสนฮะ หรือว่าอยากจะปรึกษาอมงกุฎในเรื่องธุรกิจ หรือเรื่องอื่น ๆ ที่ท่านเชี่ยวชาญอยู่แล้ว ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com นะครับ พิมพ์ง่าย ๆ เลย mongkut.com มีข้อมูลอยู่ตรงนั้นครบถ้วนครับ
ค่ะ ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้กับไอเดีย The Moments Architect นะครับ เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความปวดหัวของการวางแผนเดท ให้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างสรรค์ประสบการณ์และความทรงจำดีๆ ได้อย่างน่าสนใจทีเดียว
มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่อมงกุฎท่านเชื่อมโยงเรื่องนี้กับความเครียดทางการเงิน และความสัมพันธ์ในครอบครัว ลองคิดดูว่าบริการที่เข้ามาช่วยลดภาระ ลดความเครียดในการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ แล้วยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ผ่านประสบการณ์ร่วมกันดีๆ มันอาจจะมีผลกระทบเชิงบวกต่อสุขภาพโดยรวม หรือ well-being ของผู้คนมากกว่าแค่เรื่องเดทโรแมนติกอย่างเดียว ก็ได้นะคะ มันอาจจะช่วยลดความขัดแย้ง หรือสร้างพลังบวกเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันที่มันค่อนข้างตึงเครียดได้เหมือนกันนะ
โอ้โห เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่ลึกซึ้งดีครับ ทำให้เห็นว่าธุรกิจบริการแบบนี้อาจจะมี Impact มากกว่าแค่เรื่องรักๆ ใคร่ๆ จริง ๆ ด้วย ขอบคุณมากครับที่มาร่วมแกะไอเดียสนุกๆ นี้กันในวันนี้
ยินดีมากค่ะ
เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่กับการเจาะลึกเรื่องน่ารู้อื่น ๆ ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ